วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางทิพย์ชนก แสวงทรัพย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี กิจกรรมประกอบด้วย การวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายสักการะพระรูป พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย พิธีมอบเกียรติบัตรให้สหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ ดังนี้ เกียรติบัตรแก่สหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรแก่สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เกียรติบัตรแก่สหกรณ์เข้มแข็งชั้นหนึ่ง และการควบคุมภายในที่ดีมาก ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรแก่สหกรณ์ที่ปิดบัญชีได้ภายใน สิบ วัน เกียรติบัตรแก่สหกรณ์ที่สนับสนุนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกียรติบัตรแก่สหกรณ์ที่ขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการแก้ไขหนี้ค้างของสมาชิก ที่มีรูปแบบหลากหลาย และสามารถเข้าถึงกลุ่มสมาชิกได้ในวงกว้าง ในเชิงคุณภาพ และบูธกิจกรรมออกร้านของกลุ่มอาชีพ และสหกรณ์ในจังหวัดปทุมธานี ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ผู้นำสหกรณ์ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ ข้าราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่หนึ่ง จังหวัดปทุมธานี หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน